เซลซื้อซ้ำ 30% เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ดำรงตำแหน่ง Ruby Ambassador และสำหรับ Ruby Ambassador ของเราขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยศจันทนเสวีค่ะ
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด รถ60 ล้าน ใจพองโต เจอพี่ยศ ไอดอลไอดอล รถ60 ล้าน พี่ยศ จันทนะเสวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาวะแก้หน้าได้อีกรอบหนึ่งนะเราลืมเรื่องราวของเมื่อช่วงเช้าไปนะครับตอนนี้เรามาเอาใหม่นะฮะเอาใหม่ ผมยศจันทนเสวีครับยินดีที่ได้พบกับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกัน นะฮะ เมื่อ4 ปีที่แล้ว นะว่า4 ปีที่แล้วเนี่ยผมเจอธุรกิจมหัศจรรย์ ก็เจอธุรกิจอินดีม ได้มีโอกาสไปพบกับสุภาพบุรุษท่านนั้นนะฮะที่ RCA จริงๆใช่ไหมครับออฟฟิศอยู่ตรงนั้นนะฮะทุกคนตีความไปยังไงกันนะก็ไปที่ออฟฟิศของทางพี่ก้องนะครับได้มีการพูดคุยกัน ตอนนั้นนะฮะผมไม่ได้มีความฝันอะไรมากมายนักเลย เพราะว่าวันที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจอินดีมคือวันที่ชีวิตของผม ไม่มีหวังเหลืออีกแล้ว มันหมดหวังทุกอย่าง หนี้สินที่เกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวกับลูกกับบ้านกับรถ ฮะ ไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรดีเลยจริงๆตอนนั้นคือหวังแค่อย่างเดียวว่าอะไรก็ได้งานอะไรก็ได้ที่ พอจะปลดหนี้เราได้ พอจะช่วยให้เมียเราภรรยาเราไม่ติดคุก ถึงแม้ใจจริงของเรา ก็ไม่อยากให้ภรรยาติดคุกอยู่แล้ว ฮะ กำลังจะดีแล้วเชียว นะ ก็มันเป็นความเครียดครับตอนนี้เราเอามาคุยกันนะมันสนุกฮะแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยคืออีกไม่กี่เดือนเนี่ยภรรยาต้องไปอยู่ห้องขัง ทั้งที่เป็นฝีมือการสร้างหนี้จากผม มันไม่ดีเลย เราพยายามมองหาโอกาสครับว่าจะมีที่ไหนบ้างที่จะทำได้ ของผมอาจจะไม่เหมือนหลายๆท่านตรงนี้นะครับตรงที่ว่า ผมมีความเชื่อในธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ผมอายุ17ปี ครับ ครอบครัวผมเป็นครอบครัวที่รู้จักกับธุรกิจเครือข่าย มีความศรัทธาในมัน มีความเชื่อแล้วก็ศึกษาทำธุรกิจเครือข่ายมาตลอด ฮะ ก็นั่นแหละครับทำมาตลอด เจอหลากหลายธุรกิจเจอหลากหลายบริษัท แล้วก็สุดท้ายเมียก็จะติดคุก สุดท้ายแล้วมันดีไหมว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย สงสัยใช่ไหม ผมก็สงสัยครับสงสัยในทิศทางของตัวเองว่าตกลงที่เราเชื่อและศรัทธาในสมัยเด็กๆมันจริงเหรอ มันทำให้เราร่ำรวยได้จริงเหรอ มันให้ชีวิตอิสระเราได้จริงหรือเปล่า ที่เขาบอกกันว่ามี passive income อะจริงเหรอวะ คือมันเป็นอย่างนั้นหมดเลยครับ เพราะว่าไม่เคยเจอ ทำตั้งแต่อายุ17 17นี่คือผมเป็นวิทยากรการตลาดนะฮะ ผมเป็นวิทยากรฝ่ายการตลาดของบริษัทจาก อะไรนะ ไต้หวันฮะจากไต้หวัน ครับ ก็ทำมาเรื่อยๆครับเป็นสมาชิกเป็นอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ไม่เคยประสบความสำเร็จ ผมตกผลึกเพียงแค่อย่างเดียวครับตอนนั้น ไม่เคยเจอโอกาสที่เป็นของเราจริงๆไม่เคยเจอ ธุรกิจที่ตอบโจทย์เราได้จริงๆไม่เคยเจอทีมผู้บริหารที่ตรงจริตกับเราจริงๆครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเคยเจอผมครั้งแรก การแต่งตัวแบบนี้กับผมเนี่ย เป็นอะไรที่ อึดอัดมาก เพราะว่าพี่ๆน้องๆที่รู้จักผมหลายๆคนไม่เคยเห็นผมแบบนี้เลย เพราะตัวตนของเราไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็มีไม่กี่ที่ครับที่ตัวตนของผมจะได้รับการยอมรับในธุรกิจนั้นๆ โชคดีมากๆครับ4ปีที่แล้วได้มีโอกาสคุยกับทีมผู้บริหาร แล้วเขาไม่กังวลกับตัวตนผมเลย ก็อาจจะเพิ่งจะรู้ขั้นจากวันนี้นะครับว่าพี่ก้องมีปัญหากับแว่นตาสีเหลือง แค่นั้น แต่ตอนนั้นไม่รู้นะฮะ แล้วผมก็เป็นอย่างนี้เลยเมื่อ4ปีที่แล้วตอนที่เป็นหนี้หน้าตาผมเป็นยังไงท่าทางบุคลิกวิธีการพูดเป็นยังไงวันนี้ผมก็เป็นแบบนี้ ไม่เปลี่ยนไปเลยครับแม้แต่อย่างเดียว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ผมไม่มีหนี้สินเหลือแล้ว ครับ ไม่มีหนี้สินแม้แต่บาทเดียว บ้านที่มีทั้งบ้านใหญ่บ้านเล็ก คือผมมีบ้านหลายหลัง
โอ้ย
มี นั่นไงกะและเฉียวมันเป็นอย่างเงี้ย
อยากจะเชื่อ
คือบ้านอ่ะบางทีมันก็สร้างใหญ่สร้างเล็กไงนุชเข้าใจไหม
นุช
ฮะ
นุช
ก็ บ้านทุกหลังเราสร้างด้วยเงินสดหมดเลย รถทุกคันเราซื้อเงินสดหมดเลย เราไม่ได้เป็นหนี้อะไรอีกเลย รายได้รวมที่เราได้จากธุรกิจอินดีม ทั้งครอบครัว นะครับเมื่อกี้อย่างที่เห็นด้านหลังก็คือ30ล้านถึงจะอยู่ตำแหน่งนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่ารายได้รวมที่เกิดขึ้นจาก ทั้งครอบครัวเลยทุกข้อของรายได้โบนัสเลย รวมแล้วตอนนี้อยู่ที่62ล้านบาทครับผม
ว้าว กรี๊ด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 
สังเกตไหมครับพี่ๆน้องๆถึงหน้าตามันจะไม่ให้ว่ามึงเป็นคนรวยแค่ไหน มันก็รวยได้ครับ
อืม
เช่นเดียวกันกับพี่ๆน้องๆครับ พี่อาจจะเริ่มต้นธุรกิจอินดีมจากความฝันเล็กๆแบบเดียวกับผม แค่ต้องการปลดหนี้ แค่ต้องการมีรายได้เพิ่มอีกสักหน่อยนึง แค่อยากจะปิดหนี้บ้านหนี้รถ อยากจะปิดหนี้กู้สหกรณ์ บางทีเราไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยนะฮะแต่ความมหัศจรรย์ของธุรกิจ character ของทีมผู้บริหารความสามารถของทีมผู้บริหารกับความเอาจริงเอาจังของตัวเราเองนั่นแหละ มันขยายความฝันของเราขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลย พี่อาจจะแปลกใจด้วยซ้ำไปว่า ปลายทางของพี่ที่นั่งอยู่หลังห้องตอนนี้ เหมือนที่พี่ได้ยิน millionaire หลายๆท่านแบ่งปันครับ2 ปีที่แล้วครับงานแบบนี้เหมือนกันอยู่ท้ายห้อง ครูไก่บอกชัดเจนเลย ถ้าจะเอาจริงสักอย่างวันนี้ครูไก่นั่งอยู่หน้าห้องสุด ตบมือให้ครูไก่หน่อยครับ ผมอยากพูดแบบนี้กับพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่ด้านหน้าเลย และผมก็อยากพูดแบบนี้กับพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเช่นกัน อย่าคิดว่าตรงนี้ไม่เหมาะกับตัวเองครับอย่าคิดว่า ตัวเองมีความสามารถน้อยกว่าคนที่อยู่ตรงนี้ ไม่แน่หรอกครับวัดกันตัวต่อตัวพี่อาจจะเก่งกว่าพวกผมก็ด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าพวกผมได้รับโอกาสแล้วก็คว้ามันไว้แล้วก็ลงมือทำทันทีแล้วก็ทำมันแบบตะบี้ตะบันทำ ผมพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งครับที่ อยากจะเอาเวทีตรงนี้บอกกับทุกๆคน ด้วยความที่ทำธุรกิจเครือข่ายมาตลอดตั้งแต่เด็กๆจนโต จนปัจจุบันนี้อายุ 25 แล้ว นะฮะก็
ฮะ
เหมือนไม่เชื่อ ฮะก็ พิสูจน์มาหมดแล้วครับปลดหนี้ได้จริงถ้าคุณเจอบริษัทที่ดีพอ มีแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมพอ มีความเป็นไปได้ในธุรกิจนี้จริงๆคุณร่ำรวยได้จริงๆแต่มีอยู่อย่างหนึ่งฮะ ที่ผมไม่แน่ใจว่าพี่ๆน้องๆในธุรกิจเครือข่าย ในอุตสาหกรรมเครือข่ายทั่วประเทศ กล้าพิสูจน์กันหรือเปล่า แต่ผมพิสูจน์แล้ว ฮะ ด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยได้ทดลองดูนะฮะ Passive Income มีจริงหรือเปล่า สงสัยไหมครับ สงสัยนะ เราเคยทำธุรกิจเครือข่ายหลายๆคนอาจจะเคยทำแล้วก็เข้าไปทำเพราะอยากจะได้ Passive Income ผมบอกเลยครับ ถ้าพี่อยากได้แค่ Passive Income พี่ไม่ต้องทำเครือข่ายครับ พี่แค่แก่ พี่จะได้เดือนละ 600 ฮะ จนกว่าจะตายครับ Passive ไหมครับ Passive ฮะ แต่ <laughs> จริงพี่ แต่ธุรกิจเครือข่ายให้ Passive ที่ Massive ครับ Passive Income ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและไม่ให้เรากลับไปเป็นหนี้ คือมันต้องมากพอด้วย ไม่ใช่เดือนละ 600 ฮะ ผมอย่างที่ผมเรียนครับ ผมไม่มั่นใจว่าพี่ๆน้องๆในอุตสาหกรรมเครือข่ายบริษัทอื่นๆต่างๆ เคยทดลองไหม แต่ในอินดีมผมทดลองแล้ว ผมทำอินดีมเต็มที่ 2 ปี ตั้งแต่วันแรกเลยนะ จนถึงวันนี้ 2 ปีผ่านไป ทำแบบ ขออภัยครับ สุดตีนอะ ฮะ ไอเป็นเลือดอะ ขับรถพังเป็นคันอะ อย่างนั้นเลย 2 ปี แล้วผมก็หยุด ในวันที่หยุด ผมมีรายได้เฉลี่ย เดือนละ 1 ล้านบาท จากอินดีม
ว้าว
นั่นคือวันที่ผมหยุดนะ คิดก็ใจฟูแล้วเว้ย
อืม
ถ้าเป็นกูกูจะหยุดไหม
อืม อืม
<laughs> และผมหยุดจริงๆฮะ หยุดเลย พิสูจน์หน่อยสิ สิ่งที่พ่อกับแม่ผมเชื่อ สิ่งที่ผมและครอบครัวผมเชื่อ มีจริงไหมในธุรกิจเครือข่าย เพราะผมเห็นพี่ๆหลายๆคนสำเร็จในหลายๆบริษัท และก็ยังไม่เคยเห็นเขาหยุด ผมก็ยังเห็นเขาออกมาทำงานเต็มที่เหมือนเดิม งั้นผมขอทดลองหยุดเลย หยุดแบบหยุดจริงๆ ไม่ออกไปสปอนเซอร์ใคร ไม่ออกมาส่งต่อ ไม่อะไรเลยฮะ มีหน้าที่แค่เข้าไปดู Facebook ของพี่ๆน้องๆ ครับ โทรศัพท์คอยแซวให้กำลังใจ คอยไปเที่ยวต่างประเทศทุกทริปที่บริษัทจัด แล้วผมได้ทริป ผมก็ไป ในจังหวะที่หยุดครับพี่น้อง มหัศจรรย์มาก ก่อนหยุดผมมีรายได้เดือนละ1 ล้านบาท ตอนที่หยุดไป2 ปีเต็มๆ 2 ปีเต็มๆ ผมก็ยังคงมีรายได้เดือนละ1 ล้านบาททุกเดือนติดต่อกันมาอีก 2 ปีครับ
อืม ว้าว สุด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 ยอด
พิสูจน์แล้วฮะ หยุดได้อะ แต่สิ่งที่เจอหลังจากนั้นคืออะไรรู้ไหม ไม่สนุกครับ ไม่เคยเป็นคนรวยมาก่อน ฮะไม่เคยเป็นคนรวยมาก่อนทำตัวไม่ถูก
อืม
ไม่รู้ว่าต้องซื้ออะไรถึงจะแบบเหมาะสมกับฐานะเรา ต้องแต่งตัวยังไง ต้องมีบ้านยังไงรถยังไงไม่รู้ ครับเขาบอกว่าต้องมีเบนซ์
อืม
เอาวะซื้อเบนซ์ไปซื้อเบนซ์มาคันหนึ่งอันนี้ไม่ใช่แบบบอกพี่ๆน้องๆว่าอย่าซื้อหรือว่าซื้อแล้วมันดีอะไรนะนี่มุมมองส่วนตัวผมก็ไปซื้อเบนซ์มา เขาบอกว่า ผู้สำเร็จต้องมี ทุกวันนี้ครับเป็นเบนซ์ที่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย
อืม
เบนซ์ผมอะ ประหยัดน้ำมันมากไม่ ใครบอกว่าเบนซ์กินน้ำมันไม่จริง ฮะ โอ้ของผมนี่ ซื้อมาแล้ว2 ปีเติมน้ำมันไป3 ครั้ง ประหยัดน้ำมันมากขับไปทั้งหมด200 กว่าโล ขับจากบ้านไปชนไอ้ที่มัน service แล้วก็ขับกลับรวมทั้งหมด200 กว่าโล2 ปี คือสุดท้ายฮะ ทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงเอาสร้างบ้านแล้วกันพวกเรา เมื่อก่อนอยู่บ้านรังสิตธัญญะคลอง2เป็นทาวน์เฮาส์ เอาวะเริ่มจากหลังนี้ก่อน ซื้อมา17 ปีละ รีโนเวทบ้านใหม่ หมดไป1.5 ล้าน รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากอ่ะงั้นไปซื้อที่ดินที่เชียงใหม่สร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง พอสร้างบ้านหลังนั้นเสร็จที่ดินฝั่งตรงข้ามว่างไม่มีใครอยู่ ซื้อที่ดินฝั่งตรงข้ามสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง อุ้ยข้างๆก็ไม่มีใครซื้อซื้อที่ดินข้างๆสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม
อุ้ยข้างๆก็ยังว่างกูซื้ออีกสร้างอีกหลังหนึ่ง น่าหมั่นไส้ไหม ครับผมยังหมั่นไส้ตัวผมเองเลยนะ มึงจะรวยไปแล้ว แต่ประเด็นคือ มันไม่มีใครให้คำแนะนำครับ ว่าสุดท้ายแล้วที่เราพยายามสรรหาความสุขเข้าตัวเองอ่ะ มันขาดไปว่ะมันขาดไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่การซื้อของที่อยากได้มันไม่ใช่แค่การได้นอนในเวลาที่อยากนอนมันไม่ใช่แค่การแบบได้ใช้ชีวิตที่อยากใช้หรือไปเที่ยวต่างประเทศที่อยากไปเที่ยวมันเป็นแค่ที่ผมรู้สึกผมขาดคือ เพื่อน ขาดเพื่อนขาดคน มาแชร์เรื่องแบบนี้ด้วยกันน่ะ เฮ้ยสมมุตินะโคลินนี่ไป กินข้าวที่ฮ่องกง ตอนเช้าตอนเย็นกลับมาทำงานต่อเมืองไทย คือนึกภาพอย่างนี้ออกไหม ถ้าผมไปทำเรื่องแบบนี้คนเดียวมันก็เหงาอ่ะ ไปคุณนุชไปญี่ปุ่นกันไปกัน2 คน แต่ถ้าเกิดเฮ้ยพวกเรา millionaire ไปญี่ปุ่นกันเหมาไปเลยลำนึง ไม่จำเป็นต้องรอบริษัทจัดทริปอะไรเรามีสตังค์อ่ะเรารวยอ่ะ มันเหงาฮะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเดือนที่แล้วผมถึงออกมาประกาศว่าผมขอกลับมาทำอินดีมอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากจะนำพี่ๆน้องๆทุกคนให้ประสบความสำเร็จเท่ากับที่ผมได้ ผมอยากจะให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้สัมผัสชีวิตแบบที่ผมได้ใช้ ผมอยากจะให้ทุกคนน่ะ ไม่ต้องมีหนี้สินไม่ต้องไปกังวลอะไรอีกแล้ว ครับให้สง่างามตามมุมของตัวเองแต่ว่าอย่าหยุดทำครับ อย่าหยุดทำเลย มันเหงา มันเหงาจริงๆ พี่ๆน้องๆของเราอยู่ตรงนี้ เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ครอบครัวเราที่เป็นครอบครัว การทำธุรกิจของเราอยู่ตรงนี้ ฮะ วันนี้ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองเริ่มต้นเริ่มได้สัมผัสเงิน แล้วรู้สึกว่าตัวเองเริ่มสำเร็จเริ่มได้วันละ400วันละ 4,000 วันละ 10,000 วันละ 20,000 ละวันละนะแล้วรู้สึกว่าตัวเองสำเร็จเลยค่อยๆแผ่วถอยออกจากธุรกิจผมบอกเลยครับว่าปลายทางพี่ก็ต้องกลับมาอยู่ดีเพราะพี่จะเหงา เพราะฉะนั้นฮะอยากจะฝากกันเอาไว้ในวันนี้ครับเส้นทางที่ผมเดินเป็นเส้นทางคนธรรมดาแต่อยู่ในบริษัทที่พิเศษ เนี่ยแหละเรื่องที่ยอดเยี่ยม ผมมีความสามารถแบบนี้มานานมากแล้วตั้งแต่อายุ17วันนี้ผม44ทำไมผมเพิ่งมาสำเร็จแค่4ปีสุดท้ายนี้4ปีหลังนี้ บอก4ปีสุดท้ายไม่ได้ผมยังไม่รีบไปไหน ทำไมผมเพิ่งจะมาสำเร็จใน4ปีท้ายนี้ เพราะผมไม่เก่งแล้วก่อนหน้านี้ mindset ผมไม่ดีเหรอ ไม่เกี่ยวฮะ เพราะก่อนหน้านี้อินดีมยังไม่เกิดครับ ก่อนหน้านี้ยังไม่มีอินดีมเท่านั้นเอง ถ้าอินดีมเปิดตั้งแต่ผมอายุ17นะฮะป่านนี้ผมหยิ่งแล้วผมจะหยิ่งมากเพราะผมจะรวยมาก <laughs> ฝากเอาไว้นะครับมุ่งมั่น ลงมือทำ ไม่ต้องสง่างามตามใคร ไม่ต้องไปแข่งกับใครไม่ต้องรวยแข่งกับใคร แค่ล้วงกระเป๋า แล้วควักออกมาเนี่ยมีเงินให้ครอบครัวได้ไม่ขาด ก็สมบูรณ์แล้วครับชีวิตเรา ยศจันทนเสวีขอบคุณมากครับ
ยอดมนุษย์เงิน62 ล้าน แฟนคุณยศเหรอ
เขามีซีนอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอวะ
แฟนกันนะ ว้า
อ๋อโอเคโอเค
ยอด น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารัก
เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ ก็ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านอยู่บนเวทีนะคะเรียนเชิญให้คุณก้องอยู่บนเวทีต่อก่อนแล้วก็ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านนะคะกรุณาให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณก้ คุณโจ้คุณตรงแล้วก็คุณโอมนะคะ และแน่นอนที่สุดค่ะ Ruby Ambassador ของเราด้วยนะคะ เราก็ต้อง ขอเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันแต่เหนือสิ่งอื่นใด ขอเสียงปรบมือให้กับทุกทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้สุดยอดเยี่ยมมากค่ะ
โอ้ย อินดีมจงเจริญ อินดีมจงรวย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  ไป โอ้ยขนลุก <laughs> ขนลุกสู้ขนลุกเงินล้าน ว้าว ว้าว
และนี่คือ Indeem Recognition Day 2022 ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆ
ว้าวว้าวว้าว ไปถ่ายทุกคนเลย ไป ไปถ่ายทุกคน
ทดสอบ อยากรบกวนเรียนเชิญพี่ๆน้องๆที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับตำแหน่งสตาร์ด้วยนะครับรบกวนเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ จะได้เป็นเกียรติร่วมกันกับพวกเราเลยนะฮะเรียนเชิญทุกท่าน